ปฐมกาล บทที่ 10 ประชาชาติที่สืบเชื้อสายจากโนอาห์ ต่อไปนี้เป็นพงศ์พันธุ์บุตรทั้งหลายของโนอาห์ คือเชม ฮาม และยาเฟต ซึ่งมีบุตรสืบมาหลังน้ำท่วม บุตรของยาเฟตชื่อโกเมอร์ มาโกก มาได ยาวาน ทูบัล เมเชก และทิราช บุตรของโกเมอร์ชื่ออัสเคนัส ริฟาธ และโทการามา บุตรของยาวานชื่อเอลิชา ทาราชิส คิตทิม และโดดานิม จากพงศ์พันธุ์เหล่านี้ประชาชาติตามฝั่งทะเลกระจายไปในแผ่นดินของพวกเขา แต่ละคนตามภาษาตามตระกูลตามชาติของพวกเขา บุตรของฮามชื่อคูช อียิปต์ พูด และคานาอัน บุตรของคูชชื่อเสบา ฮาวิลา สับทา ราอามา และสับเทคา ส่วนบุตรของราอามาชื่อเชบาและเดดาน คูชมีบุตรชื่อนิมโรด นิมโรดเริ่มเป็นนักรบบนแผ่นดิน นิมโรดเป็นพรานแก่งกล้าเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ เพราะฉะนั้นจึงมีคำกล่าวว่า เหมือนกับนิมโรดพรานแก่งกล้าเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ อาณาจักรแรกๆของนิมโรดเริ่มจากบาเบล เอเรก อักคัด และคาเนในแผ่นดินชินา นิมโรดไปจากแผ่นดินนั้นอย่างอัสซีเรีย และสร้างนีนาเว เลโหโบทอี และคาลา และเรเซน ซึ่งอยู่ระหว่างนีนาเวกับคาลา เมืองนี้เป็นเมืองใหญ่ อียิปต์มีบุตรชื่อลูดิม อานามิม เลฮาบิม นัฟทูฮิม ปัตรุซิม คัสลูฮิม ผู้เป็นต้นตระกูลคนฟิลิสเตีย และคัฟโทริม คานาอันมีบุตรชื่อไซดอน เป็นคนหัวปีและเฮต กับคนเยบุส คนอาโมไรต์ คนเกอร์กาชี คนฮีไวต์ คนอาราคี คนซีนี คนอารวัต คนเซเมอร์ และคนฮามัต ภายหลังตระกูลของคนคานาอันก็กระจายออกไป เขตของคนคานาอันเริ่มจากไซดอนไปทางเกราจนถึงกาซา และไปทางโสโดม โกโมรา อัตมา และเซโบยิม จนถึงลาชา คนเหล่านี้เป็นพงศ์พันธุ์ของฮาม ตามตระกูล ตามภาษา ตามดินแดน และตามชาติของพวกเขา ฝ่ายเชม พี่ชายคนโตของยาเฟตก็มีบุตรเช่นกัน และเป็นบิดาของพงศ์พันธุ์เอเบอร์ทั้งหมด บุตรของเชมนั้นชื่อเอลาม อัสชู อารปักชาติ ลูต และอารัม บุตรอารัมชื่ออูส ฮูล เกเทอร์ และมัช อารปักชาติมีบุตรชื่อเชลา ส่วนเชลามีบุตรชื่อเอเบอร์ เอเบอร์มีบุตรสองคน คนหนึ่งชื่อเปเล็ก ด้วยว่าในช่วงอายุของเปเล็กนั้น ดินแดนถูกแบ่งกัน และน้องชายของเปเล็กชื่อยกทาน ยกทานมีบุตรชื่ออัลโมดัด เชเลฟ ฮาซารมาเวต เยรา ฮาโดรัม อุซาล ดิคลา โอบาล อาบิมาเอล เชบา โอฟีร ฮาวิลา และโยบับ คนเหล่านี้เป็นบุตรของยกทานทั้งนั้น ดินแดนที่พวกเขาอาศัยอยู่เริ่มจากเมชา ไปทางเซฟา ถึงเทือกเขาทางทิศตะวันออก คนเหล่านี้เป็นพงศ์พันธุ์ของเชม ตามตระกูล ตามภาษา ตามดินแดน และตามชาติของเขา คนเหล่านี้เป็นพงศ์พันธุ์ที่สืบมาจากบุตรของโนอาห์ตามลำดับพงศ์ตามชาติของพวกเขา และจากคนเหล่านี้ประชาชาติทั้งหลายในโลกก็กระจายออกไปภายหลังน้ำท่วม